สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เช้านี้ก็ให้ป้าป้าเราช่วยจัดระเบียบนู่นนี่นี่นั่น เพราะว่าเราจะจัด จัดตรงนี้ใหม่ เลยให้ป้าป้าไป ช่วยยกไปไว้หลังบ้าน ค่อยๆจัดไป ช่วงที่มีแรงก็ต้องทำไปก่อน เดี๋ยวเราก็ คอยดูต่อไปว่าเราจะทำอะไร ทำตอนที่มีแรงอย่างที่บอก เดี๋ยวนี้ก็รื้อ รื้อรื้อย้ายย้ายอาฟีไงช่วยแม่รดน้ำต้นไม้นะดูอ้วนเดี๋ยวอ้วน อ้วนไปช่วยหน่อย เดี๋ยวจะจัดใหม่ ให้เป็นระเบียบ ค่อยๆจัดไปมุมนี้เวลาถอยรถเข้ามาจะได้สะดวกด้วย อย่าได้ให้ป๊าป๊าช่วยยกนู่นย้ายนี่
นี่ต้นอะไรนะ
ฮะมันดำออสตุรกีของน้องหนวด นะดำออสตุรกีน้องหนวด มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน <laughs> โอ้ยดูดูป๊าป๊ายก นี่มัมรี่ของน้องหนวด ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยไปฟังเพลงเพราะๆได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องการปลูกมะเดื่อฝรั่งแล้วก็พวกหม่อน ไม่มีไม่เหมือนใครก็แล้วกันน่ะน้องหนวดน่ะ เป็นนักทดลองตัวยงทีเดียว ทำแล้วปลูกง่ายๆทำอะไรก็ง่ายๆ ทดลองไปเรื่อยอ่ะได้ผลด้วย ลองตามเข้าไปดูแล้วจะได้ความรู้สำหรับคนที่รักการปลูกมะเดื่อฝรั่ง หรือพวกหม่อนต่างๆเหนื่อยเหนื่อยป่ะเหนื่อยป่ะป๊า
พอยัง
ฮะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยๆจัดไปทีละหน่อยทีละหน่อยให้ป๊าป๊าเราไปไว้เอาหมดเลยป๊าเอากระถางทั้งหมดเลยดีกว่าเอาไปไว้หลังบ้าน
ไม่ไปเดี๋ยวไปจัดดูข้างหลังก่อน
อย่าอ๋อรกเลยใช่ป่ะ
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน่อย นี่ไอ้นี่เราก็จัดไว้นะเห็นป่ะเนี่ยเราก็เก็บกวาดไว้เห็นป่ะ เห็นไหม สะอาดสะอ้านเรียบร้อยแล้วนี่นี่ นี่ด้วย นี่เราก็เก็บกวาด เรียบร้อยสะอาด แต่ตรงนี้ยังรกอยู่ ไหนดูป๊าป๊ามาวางไว้ยังไงบ้าง นี่ เดี๋ยวหน้าบ้านสะอาดหลังบ้านจะรกนะคะ <laughs> นี่ให้ป๊าป๊าดูดูมะเขือพวงที่ตัดกิ่งปักชำดูสิ อืมเนี่ยป๊าป๊าวางเรียงป๊าป๊าไปไปเอามาใหม่ป่ะ ไปเอามาวางวางไว้ก่อนเอามาวางเรียงไว้ตรงนี้เลยก็ได้นี่นี่นี่ป๊าตรงเนี้ย ให้ป๊าป๊าไปเอากระถางมาอีก เดี๋ยวค่อยจัดทีละนิดทีละหน่อย ไหนๆก็พามาโอ้โหนี่เดี๋ยวต้องตัดออกแล้วนี่เห็นไหม ฮะรถเข็นอยู่หลังบ้านป๊า ป๊าป๊าถามว่ารถเข็นอยู่ไหนรถเข็นอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวค่อยๆเรียงค่อยๆจัดมาให้ป๊าป๊าวางตรงนี้ดีกว่า ให้ป๊าป๊าเอากระถางมาวางนี่เดี๋ยวบอกบอกแนวป๊าป๊าก่อน นี่ สองตายายช่วยกัน นี่วางเรียงตรงนี้เลยป๊านี่ตรงนี้เลยเออนี่ติดติดกันนี่ นั่นแหละ เออ
ก็เรียกข้างบ้าน
เออข้างบ้านก็ข้างบ้านสิ
เออแล้วออกไปวางหลังบ้าน
เออเห็นป่ะเราต้องพูดให้มันชัดๆนะป๊าป๊าเขาสับสนด้วย ถ้าข้างบ้านก็ต้องบอกข้างบ้านถ้าหลังบ้านก็หลังบ้านนะ เวลาพูดอะไรต้องให้ชัดเจนนะ ป๊าป๊าเราเป็นคนที่แบบต้องชัดเจน เป็นอะไรที่ต้องพูด อะไรให้มันชัดเจน อืม ดีนะถ้าเราทำคนเดียวแล้วข้อเข่าเราไปแน่เนี่ย
ยอมรับหน่อยว่าตัวเองพูดผิดก็พูดผิด
เออเห็นไหมเห็นไหม ยังบ่นไม่เลิกเลย
ไม่ไม่เคยยอมรับ
ยังบ่นไม่เลิก นี่ดูนี่ ยังไม่ได้ตัดนะมะเขือยาวเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆทำไปทีละหน่อยทีละหน่อย อันนี้ อันนี้เคลของน้องพานะเด็ดกินหมดกรนเลยอ่ะ ไม่ <laughs> รู้จะแตกใหม่หรือเปล่านะ ของช่องพี่พาสวนผักหน้าร้าน นี่เคลคณะเคล เรียงไปฟิงถอยป้าป้าหน่อย เออ เดี๋ยวพอป้าป้าจัดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปเก็บหน้าบ้านเลยทีนี้ เดี๋ยวเราพาดูสวนครัวแพลต นี่ เห็นไหม มะเขือเปราะโอ้ย ติดหลายลูกแท้ ติดหลายลูกอยู่ นี่ มะเขือม่วงมะเขือยาวม่วง สองลูก นี่เอามะละกอลงแล้ว ดูนี่ก่อน อืม นะ ถั่วพลูม่วงถั่วพูม่วง อืม ให้ป๊าป๊าเราช่วยจัด เรียงไป หลังบ้านรกไม่เป็นไรหน้าบ้านจะได้โล่งๆ หลังบ้านข้างบ้านจะได้โล่งๆ ถั่วถั่วถั่วพูถั่วพู ถั่วพูติดดีนะนี่ เก็บกินได้เรื่อย พยายามจะถ่ายคลิปแบบช้าๆ แต่บางทีส่วนมากจะเผลอ คนถ่ายคลิปอาจจะเผลอ เผลอแบบหมุนกล้องเร็ว คนดูเวียนหัว เข้ามาด่าพ่อล่อแม่ <laughs> โอ้ย ต้องขออภัยโอ้โหนี่ไม่ใช่มือใหม่นะจะจะทำมาจะสามปีแล้วเนี่ย ยี่แปดพฤษภาปีหน้าก็สามปีแต่มาทำคลิปเนี่ย ยังถ่ายมาห่วยแตกเลยนะ <laughs> ยังไม่รู้นะว่ามะละกอที่ลงไปเดี๋ยวจะเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยหรือกระเทยยังไม่รู้นะเนี่ย ทีเนี้ยต้องรอลุ้นกันอีก เดี๋ยว ไหลมาหลังบ้านกัน เนี่ยได้ยาง มาอีกวงหนึ่ง ว่าจะลง มะนาวเอามะนาวลงดินสักต้นหนึ่ง เออมะนาวแป้นดกพิเศษเพราะ มีแต่ เอ่อมะนาวแป้นดกพิเศษลงกระถางนะ ยังไม่ได้เอามะนาวแป้นดกพิเศษมาลงดินเลย อ้วน โอ้ดูมะม่วงเลยมะม่วง มะม่วงเต็มเลย นะ นู่นน่ะ ห้อยเป็นพวงพวงเลย มะม่วงเพียบเลย เอาไปยำกินซะดีไหม อุ้ยเดี๋ยวดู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 ดำออสน้องน้องหนวดดีกว่า เนี่ยวันนั้นก็เพิ่งจัดหลังบ้านนะ จัดไปทีละหม่องสองหม่อง เนี่ยจัดหลังบ้าน นี่ดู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 ดำออสตุรกีน้องหนวดเห็นไหม ดิดใบออกด้วย ฟิงอย่าเพิ่งกินให้แม่กินกัน ดูดูแม่ดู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 นี่ดำออสตุรกีนะ แต่ยังไม่โตนะนี่ดำออสนะทำไมคล้ายๆเดี๋ยวก่อนคล้ายๆหมอนเชียงใหม่นะ เดี๋ยว อันนี้เป็นกิ่งตอนที่เราตอนเองเนี่ยแล้วเอามาลงหลังบ้าน เอาลงดินสักต้นกัน หลายๆอย่างเดี๋ยวเราก็จะเอามาลงดิน อันนี้หมักหมักดินไว้ หมักดินอุ้ยแล้วนี่หมักจับหมักดีไหมเนี่ยจับหมักดีไหมเนี่ย นี่ก็หมักดินไว้ หมักดินไว้ อะไรที่มันขึ้นมาแสดงว่าสามารถปลูกได้แล้วนะมีหญ้าคงหญ้าขึ้นนะ มีต้นไม้ต้นพืชอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นมาเนี่ย อันนี้มะเขือโรยไว้ โรยไว้ยังไม่รู้มะเขืออะไร โรยไว้ ส่วนมากต้องรอให้เขาติดดอกออกผลมาถึงจะรู้ใช่ไหมอ้วนใช่ไหม ใช่ไหมจ้าอ้วน นี่ก็เช่นกัน ปลูกไว้เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม รอก่อน เมื่อไหร่จะได้กินตะลิงปิงเนาะเนี่ย ลำต้นเขาก็ยัง เล็กๆอยู่ เนี่ยต้องเอาเชือกมามัดดัดเขาไว้ต้นไม้เนี่ยเราสามารถดัดเขาได้นะ เราดัดให้เขาแบบ ถ้าเกิดกิ่งแขนงที่เขาแบบแยกแยกกันเราก็จับมามัดเนี่ย ให้เขาแบบ จับมาดัดเลย ให้เขาตรงๆได้ คะน้าเม็กซิโก ตัดเก็บกินแล้วก็จะโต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 โอ้โหนี่งามมากเตยเตย เตยหอมเตยหอม นี่เอามาลงตรงนี้ต้นหนึ่ง มะละกอ ฮอลแลนด์ กินแต่แล้วก็แยกๆนี่มันปู อันนี้เดี๋ยวอาจจะลงอย่างอื่น ยังไม่รู้เออตรงนี้น่าจะลง หมดยังป้า
หมดแล้ว ทาง
เออถ้างั้นเดี๋ยวต้อมจะไปจัดการ เหนื่อยไหมจ๊ะ เออ ขอบคุณมากนะคะป๊าป๊า แค่นี้นะ